Heads up.
สวัสดีครับ เก่งภาษากับ iFAST วันนี้ขอเสนอสำนวนที่เอาไว้บอกให้ระวังตัวนะครับ เหมือนอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมเดินมาแล้วโอไรอันเนี่ยเขาบอกว่า headsup นะ headsup นะ H E A D S U P headsup นะครับ แปลว่าระวังนะนะครับ เช่นเดียวกันกับสำนวนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นคำว่า look out look out watch out watch out careful careful หรือแม้แต่กระทั่ง hey นะก็ได้นะครับ พวกนี้เป็นการเตือนให้ระวังตัวนะครับ แล้วก็เราไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเวลาเราจะข้ามถนนเนี่ย ถ้าเกิดมีรถวิ่งมาโดยที่คนข้างๆเราเนี่ยมองไม่เห็นเราก็บอกว่า hey look out hey watch out heads up อะไรพวกนี้นะครับ สามารถใช้ได้ครับ เห็นไหมครับว่าภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ แล้วพบกับเก่งภาษากับ iFAST ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับ Heads up.